สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train S R T ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีกันที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันนะครับ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปรีวิวย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็สามารถไปค่อยติดตามไปรับชมได้บริเวณหน้าช่องของผมนะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นตัว ไอ ตรงตรงขวาบนของคลิปให้นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปของขบวนรถด่วนที่ แปดห้า ต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะมารับชมกันในคลิปนี้นะครับ เนื่องด้วยวันนี้ขบวน แปดห้า นั้นมีของดีของแปลกให้เราได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ก็แอดมินได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกันถึงที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูตารางเวลาขบวนรถกันนะครับ ว่าวันนี้ขบวน แปดห้า จะมาถึงที่นี่กี่โมงนะครับ ขบวนผู้โดยสารมารอใช้กันโดยสารกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันแรกของการทำงาน นี่นะครับ ขบวน แปดห้า ช้า ห้าสิบ นาทีจะเข้าตอน เก้าโมงยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ เก้าโมงสิบห้า ครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ขบวน สามเก้า เก้าโมงสี่สิบหก ขบวน สี่สี่ห้า ตามเวลานะครับ เก้าโมงห้าสิบหก เอาละครับ ก็น่าจะได้ใกล้เวลาของขบวน แปดห้า เร็วๆนี้แล้วนะครับ โดยของดีของแปลกนั้นก็จะเป็นในส่วนของรถบพหนะครับ ที่ได้มีการปรับปรุงทำสีใหม่จากโรงงานที่นครราชสีมานะครับ ก็ได้พ่วงมากับขบวน แปดห้า ครั้งแรกในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งในย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีก็มีรถจักรหลายคันเลยนะครับ ทั้ง จี เอ หมายเลข สี่ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสองแปด อาสตอมหมายเลข สี่สามศูนย์หนึ่ง แล้วข้างในที่ยังในย่านยังมีรถจักร จี เค หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ซึ่งโดนรถจักร จี เอ นะครับ หมายเลข สี่ห้าสองแปด บังอยู่นะครับ แล้วก็ตรงด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นปู่ จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด จอดรอทำขบวน สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ อยู่นะครับ ว่าจะไปเดินกันบริเวณชานชาลาทางที่สองกันดีกว่านะครับ แล้วก็ทางนี้ยังมีบพหหมายเลข ห้าศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง จอดอยู่ในย่านอีกนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของคันนี้สุดยอดมากเลยนะครับ แถมทั้งมีการผลิตที่แตกต่างกับรถบพหคันอื่นก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากทราบรายละเอียดก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในคลิปของคลิปรายละเอียดย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคลิปแยกไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นในย่านนะครับ เดี๋ยวก็สามารถไปรับชมได้ในคลิปรีวิวย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันนะครับ เนื่องจากว่ามีท่านสมาชิกหลายๆท่านนะครับมา เรียกร้องนะครับขอให้กับผมเนี่ยได้มีการรีวิวบริเวณย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับเนื่องจากตัวผม ได้มีการถ่ายที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีหลายครั้งคราวแล้วนะครับก็ ถือโอกาสนี้นะครับในวันที่มีรถจักรหลายคันเลยนะครับจอดอยู่ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีของแปลกอะไรต่างๆผมก็ได้ ฉวยโอกาสนี้นะครับมา รีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ส่วนริ้วขบวนที่เห็นด้านขวานะก็จะเป็นขบวนรถรวมขบวนที่สี่แปดเก้าต้นทางจากสถานี สุราษฎร์ธานีไปทางสถานีคีรีรัตน์นิคมนะครับ ซึ่งก็จะจะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับหรือว่า สี่โมงห้าสิบห้านาทีในช่วงเย็นนะครับ ก็ถือว่า ถ้าตามสถานการณ์ปกติที่โรงเรียนเปิดนะครับขบวนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในขบวนขวัญใจของนักเรียนเลยนะครับเรียกว่าเป็นรถรับส่งนักเรียนเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากส่วนใหญ่นั้น จะเป็นผู้โดยสารที่มาใช้ก็จะเป็นของนักเรียนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เดินทางมาจากตัวอำเภอ คีรีรัตน์นิคมนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจากขบวนสี่เก้าศูนย์และทำการค้าขายในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะเดินทางกลับมายังสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเพื่อขึ้นขบวนสี่แปดเก้า ที่ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที เพื่อเดินทางไปกับ อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับ เห็นนะครับได้รถจาก จี อี เค หมายเลขสี่ศูนย์สามเจ็ด คลาสสิกสุดๆเลยนะครับคุณปู่ของเรา คันนี้สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับชอบมากๆเลย นี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับปู่ยังไงก็คลาสสิกไปตลอดกาลเลยนะครับนี่ ซึ่งทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นชุดรถบำรุงทางนะครับก็ สามารถไปติดตามได้ในคลิปรีวิวย่านสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการ ต้อนรับน้องใหม่นะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นคือบพหลายใหม่นะครับจากโรงงานนครราชสีมาบพหหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ก็จะเป็นอย่างนั้นนั้นเดี๋ยวมาติดตามรอรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งทราบข่าวว่าขบวนแปดห้านั้นกำลังทำขบวน เข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ซึ่งสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนั้นก็เป็นสถานีที่อยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีไปอีกหนึ่งสถานีนะครับ ซึ่งสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนั้นก็มีความสำคัญทางด้านของการเดินรถ และการโลจิสติกในประเทศไทยนะครับ ทั้งเป็นชุมทางของการแยกไปสายคีรีรัตน์นิคมที่ผมนั้นได้ทำคลิปไปถึงแยก สุดสายเลยนะครับของสถานีคีรีรัตน์นิคม และยังเป็นจุดกระจายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ของสายใต้อีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนแปดห้าก็จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีใน ชานชาลาทางที่หนึ่งทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามรับชมบพหคันใหม่สีใหม่กันนะครับ
จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ท่านผู้โดยสารที่ติดต่อโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention please, the coming train is the express train number eighty-five from Bangkok to นครศรีธรรมราช Passenger traveling by this train, please wait at platform number one. Thank you.
ตอนนี้ก็มีประกาศแล้วนะครับว่าอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชจะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามขบวนแปดสิบห้ากันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช วันนี้ใช้รถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสี่เจ็ด ทางขบวนนะครับ สังเกตได้ว่าคันติดรถจักรก็จะเป็นบพหคันใหม่จากโรงงานแขวงนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกัน
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานั้นว่าถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ท่านผู้โดยสารที่ติดต่อโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ก็จอดสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับสำหรับขบวนแปดห้า
ขึ้นจากหาที่นั่งในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ก็ไป ดูบพหกันของเรากันสักหน่อยนะครับ โดยรถบพหคันนี้ได้รับการดัดแปลงจากรถบนทนะครับ หรือว่ารถนอนชั้นที่สองพัดลมนะครับ นั่นก็คือรถชนิดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นรถหมายเลข หนึ่งศูนย์สามแปด นะครับ ได้ดัดแปลงมาจากโรงงานแขวงนครราชสีมา จะได้กลายเป็นรถแบบนี้นะครับ นี่ ลายนี่ไม่เหมือนกับรถคันอื่นๆเลยนะครับ สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับ และมีการนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆมาปรับใช้นะครับเช่นการทำเป็นบันไดลาดนะครับแล้วก็ประตูจะเป็นประตูแบบบานเลื่อนนี้ครับ นี่ นี่นะครับประตูแบบบานเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับบพหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ซึ่งลายแบบนี้ได้รับการทำสีมาจากโรงงานแขวงนครราชสีมานะครับ บนหลังคาก็นี่ครับ สีส้มเลยนะครับนี่ จะเป็นสีที่แปลกตาจริงๆเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้ว รถไฟไทยเรานี้ไม่ได้มีสีแบบนี้นะครับก็ได้ มีการทำสีเป็นเวอร์ชั่นใหม่จากโรงงานแขวงนครราชสีมา และได้มีการ ใส่คำว่า เอส อาร์ ที ไปเลยครับ State Railway of Thailand โดยรถบพหนะครับบพหก็จะย่อมาจาก รถโบกี้สัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนะครับ ขบวนจอดอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยข้างล่างนี้จะมีสี สีออกสีทองนะครับ มาแซมอยู่ด้านล่างนะครับ อ่านี่นะครับ
ขอผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้เวลาของขบวนรถด่วนที่
ออกวาระจากรสนะครับรสคือนครราชสีมา
แปดสิบห้า
นะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ที่สถานีหนึ่ง
เวลาปล่อยขบวนแปดห้าแล้วนะครับ
ขบวนรถเที่ยวที่เก้าจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วโปรดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนาสาร ปลายคลองมาทองที่สถานีต่อไปค่ะจาก
ได้จากจีเอ็ม เลขสี่ ห้าสี่เจ็ดนะครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นการ
ปล่อยครับปล่อยได้เวลาปล่อยแปดห้าออกจากสุราษฎร์ธานีครับ
ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านสวัสดีปีใหม่แทนขบวนถึงค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ สีนี่แปลกตาจริงๆเลยนะครับ โดยบพหรุ่นนี้นะครับก็ได้ทำการดัดแปลงมาเพื่อ ไว้ใช้นะครับขนทั้งวัตถุหีบห่อสัมภาระ และรวมไปทั้งจุดประสงค์หลักเลยนะครับก็คือการ ขน รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ ไม่ต้องใช้แรงงานคนแบกยกรถขึ้นไปนะครับแต่ใช้วิธีการเข็น ลากขึ้นไปผ่านบันไดเลื่อนนะครับ ผ่านทางลาดไปนะครับก็ ออกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่แปดสิบห้ากรุงเทพ นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าแอดมินจะพาไปที่สถานีอะไรหรือว่าขบวนไหน วันนี้ก็ต้องจากลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ